พี่นิพนธ์เนี่ยเข้าก่อนตลาดหุ้นปิดไง
อ๋อก็วันนี้ก็ถือว่า rebound นะ
ค่ะ
ก็การ rebound ก็น่าจะใกล้จบนะ
ค่ะพี่
นะครับ คิดอย่างเงี้ย ถ้าคุณซื้อ K-Bank ตามพี่นะ
อืม
ร้อยสิบเอ็ดบาทนะฮะ
โอ้โฮ
แต่เมื่อเช้าขึ้นไปร้อยสิบเจ็ดคุณกำไรเจ็ดบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่คนที่เล่น block trade น่ะเขากำไรเจ็ดสิบบาทนะ
อื้อฮือ
เขาขายไหม
ขาย
เขาใช้ระบบ block trade ไงถูกไหมฮะแต่หุ้นใหญ่เนี่ยมันเป็นระบบ
ค่ะ
block trade ไงเขาขายไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะพี่
ขาย
อืม
ถูกป่ะอ่ะเมื่อวานคุณซื้อ จี ซี มาสมมติคุณเก่งคุณซื้อห้าห้าขายห้าแปดสามบาทใช่ไหม
ได้กำไรแล้ว
คุณบอกเออมันจะไปแต่คนเล่น block trade เขากำไรสามสิบบาทนะ
ค่ะพี่
เขาขายไหม
ขาย
ขาย นะ
อืม
แล้วคุณจะขายไหม
ขายค่ะ
แต่มันขึ้นมาโดยระบบ block trade แน่นอนวันนี้รายย่อยขายหุ้นสรุป
อืม
นะครับวันนี้รายย่อยต้องขายหุ้นไม่ถึงหุ้นใหญ่นะ
ค่ะ
เออแต่ที่หุ้นที่บอกตัวหนึ่งมันจะขึ้นอ่ะมันก็ขึ้นมาถูกไหม
หือ ค่ะพี่
ไอเซเว่นอัพเนี่ยมันก็ขึ้นมาอีกแล้วเป็นตัวที่มันขึ้นไงพี่ไม่ได้บอกให้ซื้อนะ
อ๋อ
พี่กำลังดูว่าคนที่เขาถืออยู่อ่ะ คือมันหุ้นมันเป็นขาขึ้นมันก็เป็นขาขึ้นถูกไหม
ค่ะ
อ่ามันขึ้นอยู่นี่เห็นไหมที่บอกมันจะมีตัวหนึ่งที่มันขึ้นนะแต่ถ้าแต่ถ้าเราเราเล่นกันคุณก็แถวๆเนี้ยที่บอกแล้วสี่เก้าศูนย์ก็ขายสี่แปดศูนย์ต่ำกว่าก็ซื้อใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พูดไปนั้นไม่ลงที่เป็นไอเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะสามบาทสิบสามบาทยี่สิบไปแล้วถูกไหม
อือ ๆ
ขึ้นมาก็ขายขึ้นบีเขาไม่รีบไปหรอกถูกไหม
ค่ะ
สีชาอะไรก็เหมือนกันเนี่ย
สีชา
มันพูดแบบนี้ไม่ถือว่ามัน sideway เนี่ยคุณจะซื้อคุณจะถือก็ได้นะฮะ
ค่ะพี่
คุณจะขายไปแล้วซื้อกลับก็ได้นะฮะถ้าออเดอร์คุณไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็คือมันก็คือได้อยู่ในหุ้นที่ฝรั่งกับกองทุนไม่เล่นที่มันไม่มี block trade เนี่ยมันเล่นได้นึกออกไหม
อืม
แต่หุ้นที่มี block trade เนี่ยเขาจะเล่นสั้นมากนะครับเพราะวันนี้ volume ตลาดเท่าไหร่
โอ้โฮ
มันน้อย
น้อย
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่รวม block trade แล้วนะมันยังน้อยอยู่เลยถูกป่ะ
ค่ะ
เวลาหุ้นขึ้นไม่มี volume ลงมี volume วันที่หลุดเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะ volume แสนล้านนะ
ค่ะ
ขาลงนะถูกป่ะ
ค่ะ
เอองั้นตลาดมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับตลาดบ้านเราให้นึกถึงว่ามันเป็นเป็น block trade
อืม
ในหุ้นขนาดใหญ่ SET Index มันเป็น block trade ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย block trade ไม่มีใครเขาถือ block trade ไปยาวๆนะกำไรแบบเขาเขาก็เล่นแบบเฮ้ยขึ้นมาอย่างหุ้นขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขากำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็พอแล้วว่าถ้าเขาไม่พอเนี่ยเขาจะเจ๊งทุกเจ้าอ่ะนึกออกไหม
อ๋อเนาะ ค่ะพี่
คือเขาเล่นแบบอัตราทดเนี่ยแล้วเขาก็แล้วเขารู้ไงเขารู้โต้ไงว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มอะไรจะขึ้นใช่ไหม
อือ ๆ ๆ
เราก็สามารถดูได้เหมือนเขาเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ call เอส ซี บี กับ K-Bank มาแต่คุณถ้าคุณซื้อโดยระบบ block trade ถามว่านะถ้าคุณซื้อโดยระบบเงินสดอ่ะ K-Bank เนี่ยคุณซื้อร้อยร้อยร้อยสิบเอ็ดขายร้อยสิบหกคุณก็ไม่อยากขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณซื้อด้วยวิธีบล็อกนะถามว่าคุณจะขายไหม
โอ้โฮ ได้กำไรเยอะกว่านะคะ
เออมันก็เป็นสภาพของตลาดหุ้นไทยไงคุณให้เข้าใจแบบนี้นะครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าคุณจะเล่นหุ้นที่เป็น block trade ก็คือหุ้นใหญ่
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นเล็กอ่ะมันไม่มี block trade ไง
ค่ะ
มันก็เป็นเป็นคนวิธีการเล่นเหมือนกันเลยนะฮะ
มันก็
ดี อาร์ ขึ้นไปเยอะกว่า Index อีกค่ะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับมันไม่ได้ล้อกันฮะ ดีอาร์ เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะพี่
มันไม่ได้ล้อกันมันถ้าเทียบกับการ call index เวียดนามที่ หนึ่งพัน นะฮะแล้วมันก็ขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ มันขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ค่ะ
แต่ ดี อาร์ เนี่ยมันขึ้นจาก ยี่สิบสองอ่ะมันขึ้นไป สามสิบแปดอ่ะ
อืม
มันขึ้นมันขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะแต่เวลาลงมันลงเยอะกว่าไหมล่ะมันคือลงเยอะกว่ามันไม่ใช่ไปเทียบกันฮะมันเป็น
ลงเยอะกว่า ค่ะ
ดี อาร์ ฮะนะครับกองทุนรวมมันยังไม่ได้เท่าตรงเป๊ะๆเลยนะครับมันไม่จำเป็นต้องขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงกันฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ future ฮะ future เนี่ยเซ็ตห้าสิบกับตัวตัว U มันจะขึ้นไม่ไม่เป็นไม่ไม่ได้แบบเป็นในขณะใดขณะหนึ่งต้องเท่ากันนะถูกไหม
อืม ค่ะพี่
เออมันเป็น demand supply ของของความอยากซื้ออยากอะไรของคนรู้ไม่รู้ในแต่ละจังหวะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็มีคนถามว่าเวียดนามทำไงก็ก็ก็มัน
อืม
divergence แล้วมันลงมาแล้วแบบนี้ divergence แบบนี้มันจะปรับฐานนานแต่มันไม่น่าจะลึกนะฮะ
ลงแล้ว ค่ะ
คือกฎของเวียดนามมีอย่างเดียวห้ามหลุดพันสองโอเคไหมฮะ
อ๋อ
ประมาณก็พันสองร้อยเจ็ดสิบไม่น่าจะพันสองร้อยห้าสิบนะครับของเวียดนามก็คือว่ามันขึ้นแบบทะลุทะลวงอ่ะหลังจากที่มันปรับฐานเสร็จแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคือมันมันจะขึ้นไปสองพันอ่ะถูกไหม
อืม
คือคือมันสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันจะไปแถวนั้นอ่ะตลาดมันอ่ะ
อืม ค่ะพี่
หรือมันอาจจะไปมากกว่านั้นก็ได้ถ้ามันมีการไปเก็งกำไรกันเยอะๆเพราะตลาดเวียดนามเป็นตลาดเหมือนตลาดที่เพิ่งสร้างแมกมาออกนอก
<chuckles> ค่ะ
คนเวียดนามเพิ่งเข้ามาเล่นหุ้นมันก็จะเป็นตลาดเหมือนเราในสภาพเหมือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อ
อะไรเงี้ยนะคือคนืเพิ่งเพิ่งเพิ่งดักรวยมาเล่นหุ้นเพิ่งเปิดบัญชีเยอะที่สุดเวียดนามคือรอบนี้นะ
มดี ค่ะ
แต่หุ้นเวียดนามขึ้นไปจากหกร้อยนะขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะ
อืม
ขึ้นเยอะไหม
ค่ะ
เป็นเท่าๆนะมันขึ้นเป็นเท่าๆนะนะมันก็จะลงแรงนะเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นพวกนี้ก็คือ
อืม
ดี อาร์ เล็กเนี่ยซื้อถือเฉยเถอะ
ค่ะ
ซื้อถือเฉยนะฮะ
ถือยาว
คือคืออย่าไปไปเหวี่ยงอะไรกับมันเลยนะฮะ
อืม ๆ ถือลงทุนนะ
แต่ซื้อตอนลงเนี่ยดีละทยอยซื้อทยอยซื้อทยอยซื้อ
อืม ค่ะ
อ่ะประมาณนี้นะครับคือคืออาจจะลงแรงอาจจะซื้อแพงแต่มันมีอนาคต
อือฮึ ค่ะ
เออนะฮะกับเราซื้อหุ้นเนี่ยนะฮะเราเราเราซื้อหุ้นธนาคารเนี่ยเราซื้อมาแล้วสมมติเราซื้อ เค-Bank ร้อยสิบเอ็ดเราซื้อมันซื้อถูกแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
แต่มันไม่มีอนาคตไง
อ๋อ
คือมันไม่ไปสองร้อยสามร้อยไงนึกออกปะ
ค่ะ
เออเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันก็คือก็ต้องเล่นรอบไปอะไรไปประมาณเนี้ย
อืม
นะครับอันนี้เป็นตลาดหุ้นไทย
ค่ะพี่
นะครับ พี่คือคือให้พี่บอกไม่ได้หรอกว่าวันนี้ต้องขายเลยไหมเงี้ยนะ
ค่ะ
คือหุ้นที่มัน rebound ก็คือขายไปแล้วเป็นไงต่อก็ไม่รู้อะ
ขายไป อืม
คือไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ K-Bank จะขึ้นต่ออีกไหมแต่แถวเนี้ยเป็นแนวต้านของ K-Bank นะฮะ
ค่ะ
คือมันหลุดร้อยสิบแปดมามันก็แถวแถวร้อยสิบแปดแล้วก็เราก็มันเราต้องหาเครื่องมือมาช่วยเราใช่ไหม
ค่ะพี่
เออแล้วก็
อืม
บางคนจะถามต่ออีก short เลยไหมพี่อะไรเงี้ยนะ
<chuckles>
โอ้เอาอีกแล้วจะไปรู้ได้ไง
ค่ะ
เออไล่ไม่ได้ครับอย่าไล่หุ้นอย่าไล่หุ้นเลยวันนี้ไม่ใช่วันซื้อหุ้นนะถ้าคุณซื้อคุณต้องซื้อวันที่มันกลัวแล้วก็เลือกซื้อว่าเป็นอะไรนะฮะ
อืม ไม่ใช่วันซื้อ ค่ะ อืม
พี่ก็ call แบงค์ไปกลุ่มเดียวแหละถูกไหม
ค่ะ
ก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวหรอกตัวเดียวเลยล่ะไอ้สองตัวแหละ K-Bank กับ
ฮะ KBank กับเอส
เอส ซี บีนะฮะ
ซี บีฮะ
อย่างน้อยถูกตัวแหละ K-Bank ขึ้นมาเยอะใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
แต่ต้องถ้ายาวเยอะก็ต้องเป็นเป็นระบบ block trade ใช่ไหม
ค่ะ
มันมันสอนเราเหมือนกับทองคำเหมือนกันใช่ไหม
อืม
คุณซื้อแถวนี้คุณไม่กำไรหรอกแต่ถ้าคุณวันที่พี่ call อ่ะพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็ call ไปเลยนะในกลุ่ม คิว ไอ คิว พี อ่ะถูกไหม
อืม ค่ะพี่
แล้วก็มีคน long อ่ะห้าแปดหกศูนย์อะไรไม่รู้อ่ะถือมาวันนี้อ่ะแล้วพี่ก็บอกเดี๋ยวมันจะขึ้นมาพันแปดร้อยสิบสองใช่ไหมแปดร้อยสิบสองแล้วให้ปิดใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคือตอนนั้นมันกลัวใครก็ไม่กล้าทำนึกออกไหม
ค่ะ
จะหลุดจะหลุดจะหลุดจะเอาเอาเป็นเอาตายใช่ไหม
อืม
แต่ทุกคนก็เข้าไปลองแล้ววันนี้มันได้เจ็ดแปดสิบเหรียญเนี่ยถ้าถามวันนี้ทองน่าลองไหมไม่น่าลองอ่ะมันไม่น่ากลัวไง
อ๋อ
เออมันไม่น่ากลัวมันก็ไม่น่าลองเพราะฉะนั้นเราก็ขายไปแล้วเดี๋ยวเราก็รอนะเช่นอาจจะขึ้นต่อไปอีกอะไรก็แล้วแต่ตามเทคนิคใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อืม
แยกแยะให้ถูกนะครับถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่อ่ะมันเล่น
ค่ะ
block trade
อื้อฮือ
ครับ แต่ถ้าหุ้นขนาดเล็กอ่ะก็ต้องไปดู pattern ของแต่ละตัวนะฮะ
ว่าตัวไหนยังเป็นขึ้นอยู่
นะครับ ใช่พรุ่งนี้เซ็ตอาจจะขึ้นต่อไปอะไรก็ได้ที่ไม่รู้อะนะฮะแต่พี่รู้ว่าหุ้นขึ้นมาแล้ว
อืม
volume ไม่มีแบบนี้นะ
อืม
มันเป็นขาลง
อืม
แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับชีวิตเราถูกไหม
ค่ะพี่
อ่าเราก็รู้ว่า ที เอฟ อี เนี่ยนะฮะ
ทีเฟค
ถ้ามันหลุดนะฮะเก้าสามเจ็ดจุดห้าที่พี่บอกเก้าสามหกจุดห้าเนี่ยมันถึงจะ short ได้อะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครจะเสี่ยง short ตรงนี้มันก็ไม่ผิดนะเพราะมัน doji อะ
อื
นะฮะ doji สองแท่งแล้วว่าไม่เคลียร์
ม
high แบบเนี้ย
เสี่ยงเสี่ยง
นะครับ
short
เอ่อถ้า short ไปก็ stop loss ตรงไหนอะก็ก็ก็เป็นขา short
<chuckles>
ขา short มัน stop loss อยู่แล้วอะนะก็คือเก้าสี่เก้าอะถูกไหมเก้าสี่เก้าจุดแปดเนี่ย
ค่ะ เก้าสี่เก้า อืม
เออจุดแปดแต่ถ้าคุณจะเอาให้ชัดเนี่ยเดี๋ยวคุณรอ
จุดแปด
short ตอนที่มันหลุดเก้าสามศูนย์ก็ได้เพื่อไปรอเก้าร้อยเลยนะ
ค่ะ
มันมันมันไม่ใช่บอกว่าโอ้จะมารู้ตอนนี้เลยว่ามัน short ได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะพี่
สัญญาณมันยังไม่บอกนะ
อืม
มันในใน time frame ที่เราใช้คือร้อยยี่สิบมันยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้อง short ได้อะไรเงี้ยนะ
อื ม
มันมันมันบอกว่าพรุ่งนี้เช้าอาจจะขึ้นต่ออีกหน่อยนึงแล้วแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็อาจจะไม่ได้ลงเลยก็ได้นะอาจจะ
อา
พี่เคยให้ให้ให้คำแนะนำไปว่าการ rebound รอบเนี้ย
ค่ะ
จากที่มัน reversal เมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยพี่ให้พี่บอกว่ามันจะสามสี่วัน
อืม ค่ะ
อันนี้สามวันแล้วนะ
เหลืออีก
มันจะสี่วันห้าวันแต่รวมๆทั้งหมดอ่ะก่อนที่มันจะลงไปทดสอบ
ค่ะ อืม
นะครับคือถ้ามันไม่ไปลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วแล้วปิดไม่ได้สูงกว่านะไอ้ตัวเซตเนี่ยนะนะครับคือหลักง่ายๆพอเราทำเสร็จแล้วเราก็รอเพราะเรามองเป็น rebound ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันปิดไม่สูงกว่า หนึ่งห้าสี่สามจุดหกเจ็ด เนี่ยนะ
อืม
มันจะทำ new low ถูกไหมครับ
อ๋อ
แล้วถ้ามันขึ้นไปเลยล่ะ จะขึ้นไปเลยผ่านเพชรบูรณ์ให้ได้ก่อนถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
เออต้องผ่านเพชรบูรณ์ก่อนนะ
ผ่าน ค
คุณผ่านเพชรบูรณ์ให้ได้ก่อนนะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเนี่ยคุณผ่านให้ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะ เพื่อที่จะไป
แล้วคุณเคยบอกคุณจะไปเลยเออคุณจะไปแพร่น่านอะไรคุณก็ว่าอีกทีหนึ่งไง
<chuckles> เพื่อจะ ที่จะขึ้นเหนือ
คุณผ่านให้ได้ก่อนเนี่ยเอาแค่ลพบุรีให้ผ่านก่อนหรือแถวเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
นะ จะไปเลยอ่ะมันไม่มีทางหรอกมันเป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่หุ้นรายตัว
หือ
เฮ้ยเซเว่นอัพมันมาได้นะเห็นไหม
อ๋อ นี่ไง
แต่มันมาได้นะที่เป็นไอขึ้นมาเฮ้ย stop loss ไม่
Triple I
stop loss ดีจัง สิบสามจุดสอง เมื่อกี้ขึ้นไป
ค่ะ
สิบสาม เห็นไหม
ค่ะ
เออมันไม่ได้ทางความเสียหายหุ้นที่คุณไทยเล่นที่มันไม่มี
อ๋อ
block trade อ่ะ
ค่ะพี่
มันไม่น่ารำคาญเนี่ยเข้าใจป่ะ
อืม
ไอ้หุ้น block trade มันก็จะเป็นพวกฝรั่งเล่นออก ดี ดับเบิลยู ออกอะไรไปเขาก็เล่นไปพูดอะไรไปก็เป็นอีกตลาดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปเลือกเอา
อ๋อไอ
นะ
ที ดี วันนี้แหละพี่
ไอทีดีอยู่ในกลุ่มเดียวกับ Triple I ไออะไรพวกนี้เลยนะกลุ่มเดียวกันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ไอ ที ดี เขายังดีอยู่ไหมล่ะ ถ้าคุณ
อืม
stop loss มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สี่บาทแปดสี่ใช่ไหม
อืม
แล้วแนวรับมันก็ลงมาเนี่ยนะฮะ เราดูนะมันลงมาที่ อ่าวันที่ลงมาคือสองบาทยี่สิบหกใช่ไหม
ค่ะ
มันจะทำ lower low อยู่ไง เข้าใจปะ
อ๋อ ค่ะพี่
มันทำ lower low อยู่ก็ให้มันลงมาอีกทีแล้วเมื่อวันไหนมันไม่ทำ lower low อ่ะนะฮะ
อืม
นะครับคือปิดไม่ต่ำกว่าสองบาทยี่สิบหกอ่ะนะครับ
ค่ะ
มันลงมา test ตอนนี้มันกำลังวิ่งขึ้นอยู่นะฮะขึ้นอยู่มันก็ชนสิบวันนี่แหละสองสามหก
ค่ะ
สองสามเจ็ดนี่แหละ
ค่ะพี่
เราเราเราใช้เทคนิคใช่ไหมว่ามันเป็นขาลงอยู่ใช่ไหม
อา
แล้วก็ขายไปก่อนพรุ่งนี้มันจะสองสี่ศูนย์ก็ไม่ต้องตะเลงเสียงตุมไม่ต้องเศร้าเลยหรอก
ค่ะ
แล้วรอมันลงมาอีกทีแล้วถ้ามันปิดไม่ต่ำกว่าสองบาทยี่สิบหกแล้ว volume หายไป ก็ค่อยซื้อเพราะว่าไอ
ค่อยซื้อ
ที ดี คุณดู โอ บี วี ก็รู้ว่า volume ไม่ได้ออกเลยถูกไหม
อืมค่ะพี่
เป็นการปรับฐานทางเทคนิคนะครับ
อืม
แต่ทางการเล่นต่อเนี่ยยังไม่จบนะยังเล่นต่ออยู่เป็นขึ้นสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ยังไม่จบหรือจะเป็นเป็น เอ บี ซี อะไรก็ได้นะครับแต่ก็คือดูว่าต้องปิดอะถ้าจะถ้าจะซื้อแล้วถือได้ต้องลงไปแล้วแล้วไม่ต่ำกว่าสองบาทยี่สิบหก
สองบาทยี่สิบหก ค่ะ
ใช่นะครับไม่งั้นขึ้นมาก็ขายไปขึ้นมาก็ขายไปมันก็ถือไปไม่รู้ว่ามันจะเล่นอาจจะเล่นพฤศจิกาอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
เออมันยังถือมันมันยาวอ่ะนะครับมันไม่เล่นเลยหรอกช่วงนี้มันไม่เล่นหรอกเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่มีต้องมีข่าว
ค่ะพี่
ประมูลใช่ไหมไม่มีข่าวประมูลมันจะเล่นเรื่องอะไรกำไรดีเหรอ
<chuckles> ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้ประกาศผลการงานด้วยก็เสียวถูกไหม
ใช่
เสียประกาศออกมาแล้วขาดทุนอีกต่างหากใช่ไหม
เดี๋ยวลงอีก
ใช่ก็ก็แบบนี้เราต้องเวลาเล่นเราต้องรู้ว่าจะเล่นอะไรอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะพี่
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ถึงว่ามันจะพังมันจะตายไปเลยบริษัทรับเหมามันจะเจ๊งไปเลยนะหรือว่ามันปิดแล้วไม่มีการจ้างงานตอนนี้หยุดไซต์แล้วมันจะเจ๊งมันไม่ใช่มันไม่ได้เล่นเรื่องนั้น
อืม ค่ะ
มันเล่นเรื่องว่าเมื่อไหร่จะประมูลงานอีกเดี๋ยวกูจะเล่นขึ้นใหม่นะฮะ
อืม
ก็เรียกหุ้นเก็งกำไร
เล่นเก็งกำไรตามข่าว
นะฮะ ก็เราเป็นตัวเล็กหุ้นเล็กขึ้นแทบทุกตัวใช่ไงเพราะว่ามันไม่มีไงฮะ
ค่ะ อืม
มันไม่มีไงคือมันไม่มี block trade อะไม่ใช่ว่า block trade เขาผิดนะที่บอกว่า block trade เขาไม่เล่นยาว
ค่ะ
เขาเล่นแค่สั้นๆนะยกตัวอย่างเนี่ย เค-Bank เนี่ยเขาเท่ากับกำไรหกสิบบาทไง
อืม
โอ้โหถือ เค-Bank มาสามวันกำไรหกสิบบาทแต่คุณเอาไหม
ได้กำไรหกสิบบาทโอ้ค่ะ
หกสิบบาทเทียบกับเงินลงทุนเนี่ย
ค่ะพี่
เข้าใจไหมฮะเทียบเงินลงทุนเนี่ยคือคุณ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 กำไรแบบเยอะมากอะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
นะครับแต่ถ้ามันก็กำไรหกสิบเปอร์เซ็นต์อะเยอะป่ะ
ค่ะเยอะนะคะพี่
สามวันกำไรหกสิบเปอร์เซ็นต์จากเงินลงทุนเนี่ยก็จบไปใช่ป่ะ
ก็เลยเล่นแบบสั้นๆหุ้น
ประมาณนั้น ใช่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 
บล็อกเทรดค่ะ
นะพอเล่นหุ้นใหญ่ต้องนึกถึงเสมอว่าเราเราเล่นอยู่กับ block trade ฮะ
อืม
ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็ดีนะรายย่อยที่เขาเนี่ยเขาก็ยังสู้นะเวลากองทุนขายเขายังไปรับนะแต่วันนี้ถ้าหุ้นใหญ่ขึ้นมาพวกที่เขาเป็นรายย่อยเขาก็รับหุ้นที่วันนั้น panic ลงไปใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เขาก็ขายนะ
อืม
เงินก็มีวันหมดนะเงินมีวันหมดนะเขาก็ต้องขายวันนี้ยังไงเขาขายพี่ว่าพี่ว่าเขาขายอะพรุ่งนี้จะไปต่อก็มีขายอีก
<chuckles>
พรุ่งนี้มีขายอีกนะฮะ
ขายอีกเหรอคะ <chuckles>
ก็ขายอีกมีมีพรุ่งนี้ก็อะไรพรุ่งนี้ขึ้นอีกยี่สิบจุดเลยรายย่อยก็ขายอีกนะฮะ
อืม
ก็ก็จะมีมาพูดถ้าพรุ่งนี้ขึ้นต่อคนก็จะบอกว่าเฮ้ยจะไปพันเจ็ดเลยกะ
อืม
เออแล้วเดี๋ยวก็เห็นพันห้าถูกปะ
อืมค่ะ
คือคือเซ็ตน่ะอย่าไปพี่พูดตรงอย่าไปอะไรกับมันมากนะ
อืมอืม
จะเล่นหุ้นก็เล่นไปนะทีเฟกก็รอไปถ้าใครตรงนี้ถ้า
เล่นหุ้นอย่าดูเซ็ต
short ก็เรียกว่าเสี่ยง short โดยใช้ time frame แค่สามสิบนาทีในการเสี่ยง short
ค่ะ
แต่ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบนาทียังไม่มีสัญญาณให้ short
อืม
ยังบอกว่าพรุ่งนี้ยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับเพราะ stop loss อยู่ที่ เก้าสี่เก้าจุดแปด นะฮะ
เก้าสี่เก้าจุดแปด stop loss
แต่
ครับ
แนวต้านเนี่ยชนแล้วชนแนวต้านคือเส้นสิบวันเนี่ยก็เรียกแนวต้านเนี่ยถ้าเป็นขาลงแล้วจะไม่ผ่านผ่านก็ผ่านชั่วคราวแล้วก็วกวกลงอยู่ดีนะครับ
อืม
เพราะตลาดปิดแล้วปิดบนใช่ไหมเพราะทีเฟกมันจะยังไม่ลงนะแสดงว่าพรุ่งนี้มันอาจจะเปิดเด้งนะ
เปิดเด้ง
เปิดเด้งก่อน
อืม
นะครับหรือพรุ่งนี้มันจะเอาลงมันก็พรุ่งนี้ยอดติดกี่คนมันก็เอาลงได้นะฮะก็บอกว่ายอดติดไม่ลดนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเขาเขาตรวจได้เพิ่มขึ้นเนี่ยคือยอดติดโควิดเนี่ยนะ อ่ะถ้าพรุ่งนี้ไปตรวจเพิ่มขึ้นอีกสองเท่านะมันก็สองหมื่นคนอ่ะเข้าใจป่ะ
ค่ะพี่
ที่มัน แปดพัน เขาตรวจได้แค่นั้นเนี่ยมันก็ได้ติดแค่นั้นเนี่ยเข้าใจป่ะ
อื ม ๆ ๆ ๆ ยังไม่ได้นับคนที่แบบยัง
ที่ตรวจได้แปดพันห้าร้อย มันก็ติดแค่ แปดพันห้าร้อย ไง
อืม
อ่ะลองพรุ่งนี้คุณลงไปตรวจ สามหมื่นเลยใช่ไหม
ค่ะ
ยอดมันก็ขึ้นมา สามหมื่น ไงก็คนที่คนที่ติดจะไม่ได้ตรวจอะเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้เข้าระบบ
เออนี่แหละเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขพวกนี้มันเป็นสาระในการเล่นหุ้นมันปัญญาอ่อนไง
อืม
มันไม่ใช่ไงใช่ปะ
ค่ะพี่
ถูกไหมกับเอา rapid test มามาด้วยอ่ะมารวมด้วยแหละพอดียอดติดไปอย่าไกลเลยใช่ไหม
อืม
มันมีมันมีมันเอามาเล่นไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็ก็ประมาณนี้แต่โควิดมันทำให้เศรษฐกิจฟื้นช้าทองคำก็เหมือนที่พี่บอกนะฮะ
อืม
โดจิเดย์แท่งที่สี่แล้วนะฮะหมายถึงว่ามันเริ่มปรับฐานใน time frame day แล้วนะฮะนะครับแต่ time frame week อ่ะนะครับมันเริ่มที่จะบอกเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับอ่า time frame day มันปรับฐานอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่ามันก็อาจจะมีการย่อลงมาแรงๆอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ย่อย่อลงมา หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์อะไรเงี้ยเราอย่าประมาททองนะมันก็ลงไปถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ได้นะใช่ไหม
<chuckles> ขึ้นลง ค่ะ
อ่าก็ดูแนวว่าถ้าลงคืนนี้ก็ไม่ควรหลุดนะฮะ หนึ่งเจ็ดเก้าสองนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวรองนะฮะ
อืม
เด้งไปก็น่าจะไม่เกินหนึ่งแปดหนึ่งแปดอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะพี่
ก็สรุปว่าเด้งแรงๆกลัวก็ให้ short
เด้ง short
ถ้าไม่ผ่านหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะครับ
อืม
มันก็จะ short แถวหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งหกถูกไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็แรงกว่าพี่เนี่ยก็ประมาณสิบเหรียญอะไรเงี้ยก็ถือว่าแรงแล้วนะตอนเด้ง
อืมค่ะ
ย่อแล้วก็ย่อลงมาก็
อือฮึ
ก็ย่อลง
ย่อลองเนาะ
นะครับถ้าเป็นย่อก็ย่อลงสมมติว่าอยู่ดีๆลงโครบหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้ลบยี่สิบเจ็ดเหรียญลองฮะ
อืม
แต่ถ้าปิดคืนนั้นเลยนะก็ปิดเลยนะประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังพอเล่นสั้นอยู่ใช่ไหม?
ก็ประมาณทุ่มอ่ะทุ่มทุ่มครึ่งเขาจะลบกันทุกคืนนะฮะประมาณสิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับ
ค่ะ อืม ก็ประมาณนี้
พวก block trade เขาขาด lot ที่กี่เปอร์เซ็นต์บางทีก็โดนบานเลยนะ high risk high return นะมัน block trade มันก็มีหลายชุดนะ
อืม
หลายคนที่เล่นได้กับคนที่เล่นแล้วเสียนะ
ค่ะ
เพราะมันเป็น zero sum game มันคือ future ของหุ้นรายตัวนะ block trade เนี่ย
อืม
ต้องเข้าใจนะครับมันเป็น future มันก็มีมันก็เป็น zero sum game นะมีคนได้แล้วก็มีคนเสีย
ค่ะ
นะครับ
โอเค
แต่คนเสียจะเป็นเรา
<chuckles> ยากจัง
หมดตัว
ยากจัง <chuckles>
เออใช่ใช่ใช่
ค่ะพี่นิพนธ์
คุณรายตัวก็ดูดูไปนะคุณจะ เจ ที เอส อะไรคุณก็พยายามดูให้มันเป็นได้ไหม
หือ
เพราะว่าพวกนี้มันไม่ยากเลยไอ้การเรียนเทคนิคอ่ะมันขึ้นอยู่เห็นไหมไอ้จัสมินเทเลคอมมันขึ้นอยู่ใช่ไหม
เจ ที เอส เนี่ยเหรอ
เออคุณก็แค่รู้ว่าหลุดสามสองห้าสิบคุณก็ stop loss เนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็ดูว่าเออมัน divergence ไหมนะฮะ
อืม
มันดู divergence ไหมนะครับอ่าเก้าสิบเอ็ด แปดสิบสี่อ่ะมัน divergence นี่หว่าก็อย่าซื้อถูกไหม
ค่ะ
time frame week divergence ไหมมาดู time frame week อ่าขึ้นมาโอ้โห
อืม
เก้าสิบหกนะฮะแปดสิบเก้า
ค่ะ
time frame week ก็ divergence ก็ยังถือต่ออยู่ได้นะฮะ
โอ้โฮ สวยจัง
แล้วก็วันไหนถ้าเป็นแท่งแดงใหญ่ๆอ่ะนะครับใน
ค่ะ
time frame day ก็ก็ก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
นะครับกี่เด้งแล้วล่ะ เจ ที เอส อ่ะ
อืม ๆ
แจ๊ไม่เกี่ยวครับเล่น เจ ที เอส แจ๊ไม่มีตังเล่นนะ
ค่ะ
เวียดนามฟองสบู่แต่เวียดนามยังไม่ฟองสบู่เพราะเวียดนาม พี อี ตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าของเราที่สามสิบถ้าแตกเราแตกก่อนนะเพราะ พี อี เราสูงกว่าเวียดนามนะฮะ
อืม
แต่เวียดนามมีโกรธมากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นฟองสบู่เวียดนามแตกให้สังเกตตลาดหุ้นไทยพังก่อน
ค่ะ
วิธีสังเกตเขาถามว่าจะรู้ได้ไงว่าฟองสบู่เวียดนามแตก
อืม
ก็ พี อี ตอนนี้เราสิบของเวียดนามสิบแปด สิบเก้าของเรามันสามสิบไง
ค่ะพี่
ถ้าจะแตกกับไทยต้องแตกก่อนไงใช่ไหม
อืม
เพราะมันแพงกว่าไง
<chuckles> ค่ะ
เออ
โอเค อ้าวพี่นิพนธ์แล้วกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ของเราล่ะคะ
นะครับ ก็วันนี้ลงมาคุณเล่นอะไรอ่ะก็พี่ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้าใครมาจากเราคอมาวันนั้นสามสอง
อืม อืม
คอใหญ่แต่สามสอง
ค่ะ
นะฮะคอพิจิกาที่ว่าให้ซื้อสามสอง
อืม
ถือไปอีกสองปีอ่ะไม่ต้องไปดูมัน
อ๋อ
แต่ถ้าเล่นสั้นนะฮะขายไปแล้วที่เจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
นะครับก็เล่นรอบไปเล่นรอบก็รอรอไม่หลุดไม่หลุดหกเจ็ด
หกสิบเจ็ด เนาะ
นะครับถ้าเล่นสั้นวันนี้ลงก็ซื้อได้
อืม
พรุ่งนี้ขึ้นมาก็ขายไป
ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้ภาพมันก็จะเป็นเหมือนได้หุ้นที่ขึ้นวันนี้ลงแล้วหุ้นที่ลงวันนี้ขึ้น
อ๋อ สลับกัน <chuckles>
มันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะฮะมันมัน
ค่ะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนกลุ่มไป
มันก็ไปดูอาเซียนไปดูฟิลิปปินส์ดูอินโดนีเซียนะมันไม่ต่างกับเราอะนะฮะที่เงินมันไหลออกอะทั้งทั้งอาเซียนก็เรื่องเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
คาดการณ์ว่าประเทศพวกนี้นะครับคนจะติดโควิดเยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะเปิดเมืองได้ช้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินก็จะไหลไปเล่นหุ้นเปิดเมืองในเมืองนอกก่อนใช่ไหม
อืม
ในในในอเมริกาเนี่ยเขาเปิดเมืองได้แล้วไงใช่ไหมเขาไม่ใส่หน้ากากอะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
การฉีดเพิ่มก็ไม่ได้ทำให้ตายแล้วไงใช่ไหมครับ
อืม
ก็ที่อังกฤษเขาก็ดูบอลกันวันก่อนก็ไม่เห็นเขาใส่เลยกันแล้วมีคนป่วยไม่มีฮะมีแต่มันไม่ตายไง
มี ค่ะ
ไข้หวัดเนี่ยถ้าคุณไม่มีวัคซีนเนี่ยคุณป่วยคุณก็ตายนะไข้หวัดเนี่ย
อืม
แต่ถ้าคุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วนะมันก็จะไม่ตายไง
มันมีภูมิเนาะ อืม
เออมันเรื่องเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นของอาเซียนตอนนี้ก็คือ
อืม
เราไม่โดนในรอบแรกใช่ไหม
ค่ะ
รอบนี้เราโดนละ
อืม หนักด้วย
อาเซียนไหนก็ตอนนี้กำลังจากอินเดียมาอาเซียนแล้วก็เลยอยู่ใกล้อินเดียใช่ไหม
ค่ะ
มันก็หนีไม่พ้นหรอกนะฮะเราก็จะเจอเดลต้าเยอะนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็พอพวกเขาเห็นพวกนี้เขาก็บอกไอ้พวกนี้มันเล่นหุ้นเนี่ยในประเทศมันส่วนใหญ่ก็รายย่อยเล่นใช่ไหมแค่มันตัวกลัวติดโควิดเนี่ยมันก็ขายหุ้นกันแหลกแล้วใช่ไหม
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
ฝรั่งก็บอกเดี๋ยวไม่มันหาตกใจก็ค่อยเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ซื้อให้ถูกป่ะ
ค่ะ
พอทุบกันโคมคามโคมคามเวียดนามก็ลงเละตุ้มเป๊ะในอาเซียนก็ลงเละตุ้มเป๊ะเพราะมันกลัวติดโควิดไงใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันกำลังกำลังกำลังแต่อินเดียเขาบอก <laughs> เขาไม่กลัว
<chuckles>
บอกว่าเขาผ่านไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เขาเขารู้แล้วไงเพราะฉะนั้นหุ้นอินเดียก็จะขึ้นต่ออีกมันก็จะไม่เกี่ยวกัน
แต่ว่าตอนนี้เงินมันไปอยู่ไหนอะ
นะครับตอนนี้ก็ เอามูฟเงินจากอาเซียนออกไปก่อนเออประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นในอาเซียนเนี่ยหุ้นใหญ่มันก็จะไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
อินเดีย อ๋อ ค่ะ
นะครับเงินบาทยังขึ้นอยู่นะฮะรูที่สามสามอะนะครับ
เงินบาท
มั่นใจตัวเองครับ
อืม
คุณเปาถ้าจะซื้อเวียดนามก็จะซื้อวันไหนก็ซื้อไปแล้วคิดถือยาวก็จะลงไปขาดทุนอย่างมากก็
<chuckles>
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ พันสองร้อย จากตรงนี้มันลงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ พันสองร้อย แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออถือหุ้นแล้วขาดทุน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วถือไม่ได้เนี่ยก็เล่นหุ้นไม่ได้หรอก
อืม
แต่ตอนจะเอาเขาเนี่ยขึ้นจากพันหนึ่งไปพันสี่นึกออกไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาแจกเราได้นะ
ค่ะ
แต่ซื้อแถวเนี้ยขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแล้วเราก็รู้ว่าอะไรที่ผันผวนนะแล้วเราก็ซื้อกองทุนเนี่ย
อือ ๆ
มันก็มีขีดจำกัดซื้อวันนี้ได้วันนี้จ่ายตังค์เขาเลยแต่เวลาเราขายอีกห้าวันถึงได้ตังค์นึกออกไหมฮะ
ค่ะพี่
ขายไปแล้ววันนี้จะซื้อกลับอ่ะเนี่ยมันไม่ได้ไงเราก็ซื้อ
อืม
ดี วัน ไปอะไรเงี้ยเราก็ ดี วัน ไปแล้วก็แบบ
อืม
ต้องโดยสรุปนะหุ้นตลาดแบบเวียดนามอ่ะเหวี่ยงแรงแต่ให้ถือนะฮะ
มีแรงแต่ให้ถือ
ให้ถือตามไซเคิลของของตัวของ อาร์ เอส ไอ อ่ะนะฮะมันก็จะไม่ผิดหวังหรอกนะครับ
อือฮึ ค่ะ ยาวของพี่นี่เท่าไรอะ สองสาม ปี
อะไรนะ
ถือยาว ส กิ ของพี่นี่เท่าไรนะคะ สองถึงสาม
ก็ในไซเคิลหนึ่งตรงนี้พี่มองจากเวียดนามปรับฐานตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะรอบต่อไปก็จะประมาณ
อืม
พันหกร้อย
ค่ะ
น่าจะประมาณ พันหกร้อย
พันหก
นะฮะแต่ใน overall ทั้งหมดจบน่าจะจบประมาณสัก สองพัน
อืม
overall ไม่ถือว่าอีกหลายปีนะ
ค่ะพี่
นะครับแล้วจะ สามพัน อะไรก็ได้มันอยู่ที่ว่าปั่นแรงขนาดไหนไง
ค่ะ
มันไม่ใช่ดีเดย์เลยหรอก
อือ ๆ
มันมันไม่ใช่ดีเดย์มันดีกว่าเรา มันมีอนาคตนั่นเองหมายถึงว่าบริษัทจัดสรรบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ที่มีทุนจดทะเบียนอยู่พันล้านตัวนี้ฮะหรือหรือหรือห้าร้อยล้านตัวนี้ในเวียดนามอ่ะมันอาจจะเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็นห้าพันล้านเนี่ยนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คือมันโตได้ทุกกิจการไง
อืม
เพราะฉะนั้นการถือเฉยๆอ่ะมันก็เป็นคนละเรื่องนะกับการเติบโตของหุ้นเนี่ยกับการเล่นหุ้นแบบตื่นตระหนกของคนเวียดนามอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องคนละเรื่องนะเพราะคนเวียดนามไม่เคยเล่นหุ้นนึกออกไหมฮะ
ค่ะ อือฮึ
สองล้านล้านคนเพิ่งเปิดบัญชีใหม่ปีนี้ไม่เคยเล่นหุ้นก็จะเหมือนคนที่เข้ามาใหม่ตอนของเราตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะตื่นตระหนกอะเวลาลงก็ขาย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 ก็ไม่รู้ว่าหุ้นขึ้นลงเพราะข่าวเพราะโควิดก็ขายขายกันแหลกเลยใช่ไหม
ขายอืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวพอขึ้นไปก็ไปซื้อนะฮะ
อือฮึ
หุ้นหุ้นเวียดนามที่ขึ้นไปพันสี่ร้อยเนี่ยรายย่อยเป็นคนทำขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใครมาทำให้ขึ้นนะรายย่อยเป็นคนซื้อนะแล้วลงมาก็รายย่อยก็เป็นคนขายแหละนะฮะ
อืม
แต่แต่รายใหญ่เข้าไปรับละ
ค่ะ
นะรายใหญ่บ้านเราเนี่ยรับละ
อืม
ไปสอนคนเวียดนามเล่นหุ้นกัน
ค่ะพี่
นะครับไม่อย่าอย่ากังวลนะฮะ
แล้วพี่ยังรัก
วิธีการก็คือต้องนิ่งฮะต้องนิ่ง
<chuckles> แล้วพี่นิพนธ์ยังรักตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมอะ
มันมันมีนิ่งมันมีอนาคตแต่มันจะเหวี่ยงแรงนะฮะ
หือ
ครับ
พี่นิพนธ์ยังรักตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมอะ
โอ้ตลาดหุ้นไทยเป็นพี่ชอบเลยอ่ะ
<chuckles>
ใช่ไหม
อะฮะ
เนี่ยพี่ชอบวันนี้เซเว่นอัพเปิดสองบาทสามหกเนี่ยพี่ชอบไง
อืม อืม
คือคือมันยังมีอะไรที่พี่ยังดูได้อยู่ถูกไหม
ค่ะ
แล้วพี่เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบนี้อยู่แล้วอะนะฮะ
ค่ะพี่
ไปซื้อหุ้น ซี พี เอฟ เนี่ยพี่ไม่ชอบมันไม่ไปอะไรเงี้ย โอ เอส พี เออมันขึ้นมาก็จริงแต่พี่ก็ไม่ชอบถูกไหม
ค่ะ
แต่คาราบาวอ่ะพี่ชอบนึกออกไหม
อืม ก็ดูเป็น
คอร้อยสิบสี่ขึ้นมาร้อยห้าสิบแบบนี้พี่ชอบนึกออกไหมฮะ
ค่ะพี่
คือคือคือพี่ชอบ growth อ่ะ growth
อา
ก็เป็น growth อ่ะไม่ใช่ value อ่ะไม่ใช่แบบว่าปันผลเยอะๆอันนี้พี่ไม่ซื้อ
ค่ะ
อันนี้พี่ก็จะไม่ซื้อ
อืม
นะ ก็ก็ถ้า เค ซี อี น่ะพี่ชอบไงใช่ไหม
ค่ะ
แต่เพราะมันขึ้นเยอะไงใช่ไหม
<chuckles>
ขึ้นเยอะแล้วลงไม่เยอะแล้วถือได้ไงใช่ไหมอันนี้พี่ก็จะชอบไม่ใช่ว่าโอ้ถือมา
ค่ะพี่
สามปีแล้วก็ ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้จะซื้อหุ้นไปทำไม
อืม
ซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้มั้ง
อืม ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ประมาณเนี้ย
ได้เลย โอเค ถามดูไงว่าเผื่อพี่แบบ
อ่ะ
เออ ยัง ช รักตลาดหุ้นไทยอยู่ไหม หุ้นไทย
พอยังรักอยู่ยังรักอยู่ก็ยังยังไม่มีตลาดไหนนะไม่มีตลาดไหนที่
ยังรักอยู่นะ <chuckles>
ที่น่ารักเท่าตลาดหุ้นไทยหรอก
อืม
เพราะพี่ชอบเพราะว่าพี่อยู่มามันมาสี่ cycle เนี่ยพี่จะรู้ cycle ละสิบปีนะ
ค่ะพี่
เพราะตลาดหุ้นไทยมันก็มีวิวัฒนาการของมันมาแล้วเป็นในทางที่มันดีกว่าตอนที่พี่อยู่ใน cycle แรกเยอะมาก
อ๋อ
มันก็เป็นจะเป็นเหมือนเกิดแก่เจ็บตายมันก่อนธรรมดานะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็จะรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนที่ คือมันแก่
แก ปู่
เกิดเนี่ยมันเกิดแล้วมันโตสูงสุดแล้วสูงพันแปดร้อยห้าสิบนะมันแก่แล้วตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่กระบวนการแก่นะ
<chuckles> ค่ะ อืม
นะครับ แก่แล้วมันก็ใกล้เจ็บนะ
แต่ยังไม่ตาย <chuckles>
นะครับ เออแต่ถ้ามันได้วิตามินดีๆไปมันอาจจะไม่แก่ก็ได้นะถูกป่ะ
ค่ะพี่
ไปทำสเต็มเซลล์มากลายเป็นหนุ่มขึ้นอีกสิบปีก็ได้หมายถึงว่ามีหุ้นใหม่ๆเข้ามามีการสร้างธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
ทำมาจดทะเบียนตลาดหุ้นใหม่นะครับ
อืม
เออแล้วก็ไอ้การปั่นหุ้นเนี่ยพี่เห็นว่ามันน้อยมากแล้วไงพี่ก็เลยดูว่าเออตลาดมันก็เป็นตลาดที่ดีขึ้นใช่ไหม
อืม
แต่มันก็ยังมีนะแต่มันก็ไม่เรียกว่าปั่นนะถ้ามันไม่ได้ใส่วอลุ่มเยอะๆใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเล่นไปแล้วก็ขึ้นมาห้าเท่าแล้ววอลุ่มวันละหมื่นล้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันก็สองสามร้อยล้านมันก็เออไปเถอะอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็คือดูดีขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ ฉะนั้นถ้าใครเลือกหุ้นมันก็มีหุ้นให้เลือกหลายแบบหลายหลายระดับนะใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันก็มีทางเลือกแต่เราต้องรู้จักแยกแยะนั่นเองคือคือเรื่องที่พี่สอนแบบนี้พี่สอนมาสิบปีแล้วนะ
ค่ะพี่
ว่าถ้าเล่นหุ้นต้องแยกหุ้นให้ได้ก่อนแยกเป็นหุ้นพื้นฐานที่กำไรหุ้นปั่นหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่เพื่อดู cycle ว่าเขาจะเล่นตัวไหนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แต่แต่ถ้าได้เชิงเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นไทยก็เป็นตลาดที่แก่
<chuckles> ค่ะ
แต่แต่แต่ตลาดเวียดนามเป็นตลาดวัยรุ่น
อ๋อ
เป็นตลาดวัยรุ่นครับแต่ถ้าเป็น tech เนี่ยเป็นตลาดแห่งอนาคต
แห่งอนาคต
ในโลกอนาคตที่เป็นความเป็นจริง แต่ tech ก็จะยากว่ามันมันก็
อ๋อ
disrupt กันเองได้
อืม
ถูกไหม
ค่ะพี่
แต่มันมันมันไม่มีอะไร perfect อะนะไม่มีอะไรง่ายหรอกนะถ้าคุณไปซื้อ NVIDIA คุณก็ต้องดูว่าเดี๋ยวจะมี อะไรมา disrupt จี พี ยู ของ ของตัว NVIDIA หรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แต่แต่ถ้าเป็น บริษัทบ้านจัดสรรก็ขายบ้านมันไปได้เรื่อยๆใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นภาวะที่มันดีถูกป่ะ
ค่ะพี่
ความเสี่ยงมันก็ต่ำหรือว่าคุณซื้อหุ้นสื่อสารเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมา disrupt มันใช่ป่ะ
อืม ใช่
ก็ประมาณนี้ตลาดหุ้นไทยมันมันหลากหลายให้ให้ให้นั่นหมดเลยแต่ถามว่าถ้าเราชอบเรื่องของการซื้อหุ้นแล้วชอบ capital gain แรงๆก็ซื้อเวียดนาม
ค่ะ อืม
แต่เขาเวลาลงทีก็เสียว
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม แต่พอเราซื้อ
เออ
index อะมันลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะถูกไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะพี่
ก็ถือว่ามันลงไม่เยอะ
ถือว่ายังไม่เยอะเนาะ
นะครับ
อืม ก็ ก็ลองเลือกดูได้เลย
นะครับ
ขอบคุณคำแนะนำจากพี่นิพนธ์นะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ อา ขอบคุณคำแนะนำดี ๆ จากพี่นิพนธ์มาก ๆ นะคะ วันนี้ถือว่าได้ข้อมูลความรู้ครบหมดเลยนะ สำหรับพี่นิพนธ์ในวันนี้นะคะ เอาล่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหน